โอเค สวัสดีครับ เราเข้าสู่เรื่องของการคำนวณนะครับ ในเรื่องของแรงหรือเรื่องของ vector นั่นเอง จากตัวอย่างข้อที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการคำนวณเกี่ยวกับ ปริมาณ vector ที่บอกทิศทางตามแนวแกน x แกน y และแกน z หรือ unit vector นะครับ ก็คือ vector 1หน่วย ถ้าในแนวแกน x ก็คือตัว i ในแนวแกน y คือตัว j และในแนวแกน z คือตัว k นะครับ ซึ่งมันก็มีการคำนวณที่หลากหลาย เรามาดูวิธีการคำนวณและ วิธีที่นิยมใช้นะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่ก็คือการหาผลลัพธ์ของ vector เนี่ย ก็จะมีอยู่ประมาณ 3 อย่าง นะฮะ อย่างที่ 1 ก็คือ การวาดภาพนะครับ โดยใช้หลักการหางต่อหัว วิธีที่ 2 ก็คือการวาดโดยใช้ แบบจำลองของรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนาน และแบบที่ 3 ก็คือการแยกองค์ประกอบของ แกนย่อย ซึ่งในแกนย่อยในที่นี้นะครับ เราจะขอพูดถึงในของ 2 แกนก่อนก็คือแกน x และแกน y นั่นเอง นะซึ่งตัวอย่างนี้ จะสามารถหาได้ทั้ง 2 วิธีก็คือวิธีที่ 2 และวิธีที่ 3 เดี๋ยวเรามาดูวิธีที่ 2 กันนะครับ ก็คือการจำลองในรูปของสี่เหลี่ยมด้านขนาน ซึ่งการจำลองของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ย สูตรการคำนวณที่มาที่ไปมันก็จะยาวมากในคลิปนี้ครูไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ ก็จะขอพูดถึงเกี่ยวกับ สูตรเลยแล้วกันนะครับ ก็คือการหาขนาดและทิศทางเนาะดูวิธีที่2เนาะ วิธีทำก็คือการจำลองแบบรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน วิธีทำในการหาขนาดนะครับผมการหาขนาดตรงนี้ก็ a กับ b นะ a กับ b รวมกัน นะก็เกิดจากรากที่2ของ vector b กำลัง2บวก vector a กำลัง2บวก2คูณ b คูณ a cos เซตา ถามว่า ab ต้องเอาตัวไหนขึ้นต้นก่อน โดยที่นี้ครูจะยึดหลักตัวที่อยู่ในแนวแกน x ก่อนก็คือแนวนอนก่อนจะได้ง่าย เพราะฉะนั้นครูเลยต้องเอา b ขึ้นก่อนเป็น b กำลัง2บวก a กำลัง2ซึ่ง a ทำมุมกับ b เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ บวก2คูณ b คูณ a cos เซตา ตรงนี้คือ ลักษณะของการคำนวณในตัวอย่างที่ เรื่องของสี่เหลี่ยมหน้าขนานนะครับ สูตรการหาขนาดจะเป็นแบบนี้ และสูตรหาทิศทางทุกคนนะครับเซตาเท่ากับ arc tan ด้านตรงข้ามมุมส่วนด้านประชิดมุมเนาะ ด้านตรงข้ามมุมนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือ A คูณกับไซน์เซตา ส่วนด้านประชิดมุมก็เกิดจาก A คูณกับ cos เซตาและรวมกับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัว b เนาะอันนี้คือที่มาของสูตร นะที่เราท่องมาจากไอตัวอย่างที่ผ่านมาก็คือด้านตรงข้ามส่วนด้านประชิด นะครับครูขอใช้สูตรเลยนะครูขอไม่พูดถึงที่มาที่ไปของสูตรในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นเราแทนค่าเลยครับผม A ตรงไหนเอ่ย A ตรงไหนเอ่ย A ตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่ทุกคน 5 นิวตัน เพราะฉะนั้นมี A ตรงไหนเอา 5 แทนตรงนั้นนะครับครูขอใช้สูตรแรกก่อนนะหาขนาดกันนะ เท่ากับ รากที่ 2 ของ b คือ 10 ทุกคน a คือ 5 ทุกคน 2 คูณ 10 คูณ 5 cos เซตาซึ่ง cos เท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับโจทย์กำหนด สมมติครูกำหนดให้ cos เท่ากับ 30 นะทุกคนนะ a กับ b ทำมุม 30 องศาซึ่งกันและกัน ครูก็จะให้มุมที่เกิดขึ้นคือ cos 30 องศานะทุกคนนะ หลังจากนั้นปุ๊บทำยังไงเมื่อเข้าสู่สูตรนี้สมการนี้ง่ายสุดเลยนะครับ เราทำการคำนวณเลย กดตามเครื่องหมายทุกคนนะรากที่ 2 ของ 10 ยกกำลัง 2 บวก 5 ยกกำลัง 2 บวก 2 คูณ 10 คูณ 5 ทั้งหมดคูณกับคอสเท่าไหร่ทุกคน คอส 30 โอเค ตรงนี้ครูแก้ไขนิดนึง ครูลืมกดเลข 1 โอเค เมื่อได้ ตามเครื่องหมายตามข้อมูลแล้วปุ๊บ กดคำตอบทุกคนครับ มีค่าเท่ากับ 14.54 เราจะได้ขนาดของ vector 2 ตัวนี้กระทำซึ่งกันและกันก็คือมีขนาดเท่ากับ 14.54 หน่วยเป็นเท่าไหร่ครับ นิวตัน ทำไมต้องเป็นนิวตัน เห็นยังว่า A ก็มีหน่วยเป็นเท่ากับ 5 นิวตัน B ก็มีหน่วยเท่ากับ 10 นิวตัน ตรงนี้คือการหาขนาดนะทุกคนนะ ต่อไปคือการหาทิศทาง ทุกคนดูทิศทางครับ ด้านตรงข้ามมุมส่วนด้านประชิดมุม มี A ตรงไหน A แทนค่าด้วย 5 มี B ตรงไหนแทนค่าด้วย 10 นะครับ เพราะฉะนั้นเราแทนค่านะครับ A แทนค่าด้วย 5 sin เซตา เซตาคือเท่าไหร่ทุกคน เซตาคือ 30 แทนค่าด้วย 30 เข้าไป B คือ 10 A คือ 5 cos 30 มุมเท่าไหร่เท่านั้นนะครับทวน หลังจากนั้นปุ๊บดำเนินการนะครับ กดเครื่องคิดเลขตามเครื่องหมาย โอเคครูใช้เครื่องคิดเลขก่อนนะ Shift tan ด้านตรงข้ามมุมคือ5คูณไซน์30ส่วน ด้านประชิดมุมคือ10บวกกับ5 cos 30วงเล็บปิด ผลลัพธ์ที่ได้คือ 9.89 9.89 องศา เพราะฉะนั้นเราจะได้ขนาดของ vector A กระทำกับ B เท่ากับ 14.54 นิวตัน และมี มุมเท่ากับ 9.89 หรือเราปัดขึ้นเป็น 9.9 องศานะครับกับแนวแกน x เพราะฉะนั้นสุทธิ vector ลัพธ์ที่เราได้นะครับ ก็คือ A กระทำกับ B ก็จะเป็นตัวนี้ทุกคนนะครูจำลองนะทุกคนนะ จากข้อมูลที่ได้นะครับ เราก็นำข้อมูลของ vector ผลรวมของ A กับ B รวมกันเท่ากับ 14.54 นิวตันมาพลอตตามรูปนะครับ ตรงนี้คือแรงลัพธ์ระหว่าง A รวมกับ B และทำมุม 9.89 หรือ 9.9 องศากับแนวแกน x ตรงนี้คือวิธีการใช้แบบ วิธีที่ 2 ก็คือใช้ในลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานครับ ซึ่งเราจำลองโมเดลปุ๊บ เห็นยัง มันก็กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานตามเงื่อนไขตรงนี้ โอเค ต่อไปเรามาดูวิธีที่ 2 นะครับ ที่เขานิยมทำกันก็คือการแยกองค์ประกอบแกนย่อยก็คือแนวแกน x และแนวแกน y นั่นเอง ซึ่งทั้งผลลัพธ์นะทั้งผลรวมของ A และ B และทิศทางจะมีค่าเท่ากันทุกอย่างนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เรามาดูวิธีการในการแยกองค์ประกอบในแนวแกนย่อย x y แล้วกันนะครับ โดยวิธีการทำยังไง เรามี vector 2 vector เหมือนเดิม A และ B เราก็นำ A กับ B ตรงนี้เข้าสู่แกนนะครับครูสมมุติ แกนเข้ามาเลย ตั้งเป็นแกน x และแกน y เข้าไปในรูปเลยนะทุกคนนะ โดย แกนนอนคือแกน x แกนตั้งคือแกน y นะทุกคนนะ หลังจากนั้นเราจะทำขั้นตอนทั้งหมด 3 step นะทุกคน โดย step ที่ 1 คือการ แยก ในนี้ก็คือแยกไปแนวแกน x และแนวแกน y นะทุกคนนะ และมีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าแยกไปปุ๊บ เจอ มุม ให้ทำการคูณ cos เซตาในแกนนั้นเลยนะครับ กรณีที่เราแยกแล้วเจอมุมนะครับ แกนนั้นคูณ cos ไปเลยเรามาดู vector A ก่อน A ทำมุม 30 นะครับ องศา และ B ทำมุม 0 องศากับแนวแกน x เพราะฉะนั้นตรงนี้มี vector ทั้งหมด 2 ตัว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแยกเป็น A x A y และ B x b y นะทุกคนนะ เรามาดู a ก่อน a นะครับ เราแยกองค์ประกอบของ a มาในแนวแกน x a ดึงมาตรงนี้ปุ๊บ ก็กลายเป็น ax นะทุกคนนะ แต่ ax มันผ่านอะไรทุกคน มุม 30 เลยต้องมีค่าเท่ากับ 5 คูณกับ cos 30 นะทุกคนนะ ax ก็คือ 5 คูณกับ cos 30 นะ และทำการแยกไปที่ y ก็กลายเป็น a y cos ไปแล้วเหลืออะไรเท่าไหร่คน sin นะครับ ก็คือ a เท่ากับ 5 คูณ sin 30 นั่นเอง ใส่ข้อมูลมาเท่ากับ 5 คูณ sin 30 ตัวนี้คือ vector a นะครับ โอเค เราได้ ax และ ay แล้วปุ๊บ เราจากนั้นเราหาผลลัพธ์เลยนะครับทุกคน ax ก็คือเท่าไหร่ 5 คูณกับ cos 30 ทุกคน ผลลัพธ์เป็น5 รูท 3ส่วน 2 แปลงค่าเป็นเท่ากับ 4.33 นะทุกคนนะ นิวตันทำโดยการเราไปหาผลลัพธ์ของ ay นะทุกคนก็ 5 คูณกับ sin 30 นะทุกคนนะ ผลลัพธ์ก็จะกลายเป็น 5 ส่วนรูท 2 หรือมีค่าเท่ากับ 2.5 นะทุกคน โอเค 5 ส่วน 2 นะทุกคน หรือ 2.5 เมื่อกี้ครูพูดผิด ax ay ได้แล้วปุ๊บ ต่อไปทุกคนมาดู b กัน b มันทำมุม 0 องศากับแนวแกน x เห็นยัง มันอยู่ในแนวแกน x เพราะฉะนั้นง่ายๆเลย b ติดแกนไหนล่ะทุกคน ติดแกน x เพราะฉะนั้นมีค่าเฉพาะแกน x อีกด้านหนึ่งไม่มีค่า เพราะฉะนั้นเราให้ by เป็น 0 มีค่าเท่าไหร่ทุกคน b ติดแกน x มีค่าเฉพาะแกน x และติดเท่าไหร่คน ติดเท่ากับ 10 นิวตัน ก็มีค่าเท่ากับ 10 นิวตัน โอเคนะ เพราะฉะนั้นสรุป ax เราได้ 4.33 นิวตัน ay เท่ากับ 2.5 นิวตัน bx เท่ากับ 10 นิวตัน และ by เท่ากับ 0 นิวตัน นี่คือขั้นที่ 1 คือการแยกนะทุกคนนะ มาดูต่อไปขั้นที่ 2 ทุกคน แยกเสร็จต่อไปขั้นที่ 2 ต้องทำยังไงทุกคน รวมครับ รวมในที่นี้ก็คืออะไร รวมในที่นี้ก็คือรวมในแนวแกน x ทุกคน แนวแกน x มีอะไรบ้าง ax และ bx ซึ่งหลักการรวมตรงนี้ทุกคนต้องคำนึงถึงอะไรทุกคน ทิศทางนะครับ ถ้าทางเดียวกันนำมารวมกัน ถ้าตรงข้ามกันนำมาลบกัน อ่ะ มาดู rx นะครับ ax นั่นเอง rx เกิดจาก ax กับ bx ax ก็อยู่ตรงนี้เห็นยังทุกคนมาด้านขวา bx ก็มาตรงนี้ด้านขวาแสดงว่า 2 ตัวนี้นำมา รวมกัน โอเคนะ เพราะฉะนั้น ax เราได้เท่าไหร่ ax เราได้ 14.33 bx เราได้ 10 รวมกันเพราะฉะนั้นผลรวมในแนวแกน x ของเราจะกลายเป็น 14.33 นิวตันนะทุกคนนะ แกน x เสร็จแล้วต้องเป็นแกนอะไรต่อทุกคน แกน y ครับผม ry สังเกตว่าจากรูปทุกคน ay เห็นยังทุกคน ay ขึ้น by ก็ขึ้น เพราะฉะนั้น ay กับ by ทำไงกันทุกคน รวมกัน แล้ว ay ของเรามีค่าเท่าไหร่ทุกคน ay ของเรามีค่าเท่ากับ 2.5 by ของเราคือ 0 เพราะฉะนั้นผลรวมในแนวแกน y คือ 2.5 รวม 0 ได้ 2.5 นิวตัน เพราะฉะนั้นเราได้ผลรวมแกน x คือ 14.33 ผลรวมในแนวแกน y คือ 2.5 นี่คือขั้นที่ 2 นะครับ ต่อไปดูขั้นที่ 3 นะทุกคนนะ ดูดีๆ ขั้นที่ 3 เรียกว่าการแทนค่านะครับ แทนค่าในสูตร 3.1 หาขนาด เท่ากับรากที่ 2 ของผลรวมในแนวแกน x ยกกำลัง 2 บวกผลรวมในแนวแกน y ยกกำลัง 2 ผลรวมแนวแกน x ของเราเป็นเท่าไหร่ทุกคน 14.33 ผลรวมแนวแกน y ของเราเป็นเท่าไหร่ทุกคน 2.5 หลังจากนั้นทำไงต่อทุกคน ง่ายๆครับ รออะไรอยู่ กดเครื่องคิดเลขเลยทุกคน ตามเครื่องหมายเลยนะทุกคน รากที่ 2 ของ 14.33 ยกกำลัง 2 บวกกับ 2.5 ยกกำลัง 2 ผลลัพธ์เป็น 14.54 นิวตัน ซึ่งขนาดของ vector A และ vector B รวมกันโดยการแยกองค์ประกอบมุมย่อยและวิธีการหาผลรวมโดยใช้รูปสี่เหลี่ยมในขณะนี้ครับว่า2คำตอบนี้มันจะเท่ากันพอดี และถ้าไม่ผิดนะครับ การหาทิศทางก็จะเท่ากันพอดีคือ 9.89 หรือ 9.99 อ่ะเรามาดู 3.2 กันนะทุกคนนะ ก็คือการหาทิศทางนะทุกคนนะก็คือเซตาเท่ากับ arc tan ด้านตรงข้ามมุมส่วนด้านประชิดมุม ซึ่งด้านตรงข้ามมุมส่วนใหญ่นะครับจะเป็นในแนวแกน y ry ของเราคือเท่าไหร่ทุกคน 2.5 ด้านประชิดมุมส่วนใหญ่ก็เป็นแกน x เพราะเราเทียบที่มุมที่แกน x ก็จะกลายเป็น 14.33 นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นมุมที่เกิดขึ้นเท่ากับกี่องศาทุกคน กดเครื่องคิดเลขครับ arctan 2.5 ส่วน 14.33 วงเล็บปิด ผลลัพธ์มีค่าเท่ากับ 9.89 หรือ 9.99 องศานั่นเอง เห็นไหมครับทุกคนไม่ว่าจะใช้วิธี ในการ หาผลรวมด้านขนานนะครับในรูปลักษณะของสี่เหลี่ยมขนานหรือการแยกองค์ประกอบมุมย่อยเนี่ย ส่วนใหญ่จะนิยมตั้งแต่2 vector ขึ้นไปนะครับแต่วิธีแรกจะมีข้อจำกัดก็คือ จะใช้กรณีที่มี vector 2ตัวหรือแรงเพียง2ตัวเท่านั้นแต่ถ้าแรงตั้งแต่3ตัว4ตัวขึ้นไปเนี่ยเขาจะเรียกมาใช้วิธีนี้ก็คือการแยกองค์ประกอบของแกนย่อยซึ่งจะได้ผลลัพธ์ขนาดและทิศทาง มีค่าเท่ากันนะครับผมโอเค เราก็จบการ คำนวณตัวอย่างเพียงแค่นี้นะครับ